จริงๆตัวผมนะครับก็ปลูกพืชมาหลากหลายชนิดแล้ว แต่วันนี้จะปลูกพืชถือว่าเป็นครั้งแรก และจะทำในแบบของตัวเองที่คิดว่าถูกนำความรู้เดิมมาปลูก นั่นก็คือจะปลูกข้าวอินทรีย์ และผมจะอัปเดต ข้าวแปลงของเราเนี่ยมันจะโตได้ยังไง และผมจะค้นเจอเทคนิคอะไรที่จะมาแชร์ ก็จะได้รับชมในคลิปเลย แปลงที่เห็นอยู่นี้ก็คือแปลงนา ตรงนี้ไถยังไม่เสร็จเพราะว่ารถไถเข้าไม่ได้ เพราะว่าฝนตก แต่จริงๆอ่ะผมจะพามาดูแปลงทดลองคำว่าทดลองก็คือ ลองผิดลองถูก จะมีทั้งสิ่งที่ผิด และอาจจะสิ่งที่ถูกมาเหมือนกัน แต่อันไหนจะเยอะกว่ากัน หรืออาจจะถูกทั้งหมดก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ เพราะเราก็เคยปลูกพืชยากๆ อย่างเช่นเมลอนแตงโมมาแล้ว แต่วันนี้มาปลูกเป็นข้าวอินทรีย์ดู ข้าวอยู่ในนี้เป็นข้าวที่ผมชั่ง1กิโล1กิโลเท่านั้น มันก็จะมีสิ่งที่หายไปก็คือเม็ดข้าวที่คุณภาพไม่ดี คือไม่เต็มเม็ดก็จะลอย ก็จะมีปนอยู่ด้วย ก็ทำให้ไม่เต็มกิโลและหลังจากที่ผมชั่งเมล็ดพันธุ์ข้าวได้1กิโลแล้ว ผมก็จะเตรียมน้ำสะอาดแบบนี้ใส่กระแป๋ง พอประมาณนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำหมักปลาทะเลของเราที่เรากรองมาแล้ว ประมาณสัก1ฝา เต็มๆเลยนะครับ แบบนี้ ปุ๊บเข้าไป แล้วผมก็เอาพันธุ์ข้าวนะฮะมาแช่ไว้1คืน แช่ไว้1คืน แล้วผมก็มาบ่มในกระสอบ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มอีก1คืน ก็ทั้งหมด2คืนแล้ว มาดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไง น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยเราไม่ต้องให้เยอะนะฮะเพราะว่าแต่ว่าต้องให้ เพราะว่าจำเป็นที่ต้องสะสมอาหาร ช่วยกับที่อยู่เนี่ยเห็นไหม แช่1คืนบ่ม1คืน แน่นอนก็จะมี รากเนี่ยงอกขึ้นมา ก็จะมีทั้งสั้นและยาว แล้วก็จะมีทั้งงอก และไม่งอก แบบไม่งอกก็มี แต่ผมก็จะหว่านโรยไปทั้งหมดเลย ใช้เวลาตอนนี้2วันแล้วนะฮะ แช่ไว้1คืนกับน้ำหมักปลาทะเล และก็เอามาบ่มไว้กับกระสอบ นะฮะแบบนี้เลย แล้วก็พักไว้ในที่ร่ม รากก็จะงอก ตอนนี้ก็อยู่ตอนเย็นๆ ผมใช้หลักการเดียวกับเมลอนก็คือ ทนุถนอมรากเขา แต่บางท่านที่ทำทั่วไปเนี่ยเขาก็จะหว่านทำอาจจะมีเที่ยงมีอะไรเงี้ย แต่ผมกลัวสปอร์รากเขาเสียหาย ผมต้องการให้เขาเจริญเติบโตต่อเนื่อง ก็เลยใช้วิธีนี้ ตอนนี้ผมก็นำมาใส่กระแป๋งนะครับ หรือบ้านผมเรียกกระคุเนาะ ก็ พร้อมที่จะหว่านแล้ว ตอนนี้เราก็ไปเตรียมแปลงที่เราจะหว่าน เป็นการทำนาโมเดลแบบดำนะครับ พอผมสังเกตว่าหลังจากที่เราแช่แล้วบ่ม สังเกตว่าเฮ้ยมันพองแล้วมันดูได้ปริมาณที่เยอะขึ้น แปลงนี้นะครับที่เราจะทำการ ปลูกแบบนาดำขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมแปลงคือตรงนี้ ที่จะทำเป็นหว่านเมล็ดเพื่อทำการเอาต้นกล้าก่อน ก็ใช้เวลาประมาณ1เดือน แต่โดยทั่วไปแต่ผมน่าจะใช้เวลาเร็วกว่านั้น จะใช้เทคนิคลงไปเพิ่มลงไปนะฮะ ทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ยังไม่ทำอะไรเดี๋ยวจะเคลียร์แปลงเพื่อรอการดำเนาะก็ยังมีเวลามาทำได้ วิธีการเตรียมแปลงของผมก็จะใช้จอบที่อยู่ตรงนี้เองสับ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  แล้วก็ใช้ไม้นะฮะเรียกว่าไม้ม็อบเดี๋ยวสาธิตให้ดูดีกว่า เป็นไม้ธรรมดาเลย แล้วก็ ใช้เชือกสองฝั่ง มัดไว้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ดึง เหมือนเราทำงานปูนนะฮะ ซึ่งผมก็เคยทำงานปูนมาแล้ว ก็ดึงดึงดึง เห็นไหมเพื่ออะไรเพื่อให้ สม่ำเสมอกัน เหมือนการ ทำระดับนะฮะเห็นไหม เห็นไหมฮะ ดึงเลยสนุกอยู่นะสนุกอยู่นะ ได้อยู่กับโคลนได้อยู่กับธรรมชาติได้ยินเสียงนก เสียงอะไรเงี้ย สำหรับใครที่แบบมีที่ดินไม่เยอะนะอยากทำแบบสักแปลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันพอทำได้นะพี่น้องอาจจะหว่านแค่กำมือเดียวก็ได้หาพันธุ์ข้าวที่เจ๋งๆอะครับ มาเห็นไหม เนี่ยดึงไปดึงไปถ้ามันยังไม่สม่ำเสมอเราก็ดึงอีกรอบนึง โอเค นะครับ และทีนี้ เราก็ทิ้งไว้ให้หมาดประมาณสักระยะหนึ่ง ก็นำ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราเตรียมไว้ มาหว่านให้เป็นต้นกล้ากันเลยนะครับทีนี้แปลงของเราก็เริ่มหมาดแล้วนะฮะ ก็นำเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่นะครับ แบบนี้หว่านเลยคนไม่เคยทำนาจะเป็นยังไงนะครับจะ ทำแล้วประสบความสำเร็จหรือเปล่ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าก็หว่านถี่ๆหน่อยก็ได้ เพราะว่าเราต้องการ เมล็ดพันธุ์ข้าวตรงนี้เพื่อนำมาเป็นต้นกล้า และครบประมาณ 3-4 สัปดาห์ผมจะ ถอนต้นกล้านะครับแล้วก็ใช้การ ดำในแปลงตรงนี้แหละในแปลงนี้แหละแล้วก็จะมีนาหยอดนาดำแล้วก็นาหวาน อาจจะทำหลายๆแบบ นะครับ ในซีซั่นแรกนะ หูโลนึงก็เยอะอยู่นะ โลนึงก็เยอะอยู่นะ ส่วนใครที่ต้องการมาเรียนรู้ยังก่อนนะครับตอนนี้โควิดแล้วก็ตัวผมอ่ะเป็นคนงานก่อสร้างอยู่นะครับทำงานก่อสร้างหลายอย่างภายในแปลงนี่แหละทำเองเพราะว่าไม่มีเงินนะครับสู้ไปก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่แนะนำและติดตามกันมาตลอด เฮ้ย โลนึงโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะเต็มอยู่นะครับที่แรกกลัวไม่เต็มเลยนะ เฮ้ยมันจะได้เท่าไหร่เนี่ยเพอๆอ่ะ กล้าเหลือ1 กิโลฮะถ้าเป็นการดำนะ เป็นคนที่ปลูกเมลอนอินทรีย์นะฮะ เราลองมาทำงานแบบเรียกว่าอะไรอะปลูกข้าวอินทรีย์ดู <laughs> สิเป็นยังไงเนาะ มันคืออยู่บ่อ่ะปะเตีย ส่วนรากข้าวทำไมเราต้องบ่มก่อนก็คืออัตราการงอกจะได้สูงขึ้น และ ไม่กลัวรากขาดเหรอนะฮะจริงๆก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าข้าวเนี่ยเป็นตระกูลหญ้าตระกูลธัญพืชนะครับก็จะ แข็งแรง ถ้ารากหักไปก็มีงากไม่มีงากไม่ใช่มีรากสามารถงอกทดแทนได้นะฮะ โอเค ไม่ยากฮะตอนนี้ก็ทั่วแปลงแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากนี้นะครับ ต้นกล้าอินทรีย์ของเราเนี่ยกี่วันนะครับกี่สัปดาห์ถึงจะ อายุเท่าไหร่วันนี้วันที่22 พฤษภาคม 2564 เป็นวันแรก ที่ผมหว่านกล้าเวลาก็ประมาณ 5 โมงเย็น นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ โมเดลการปลูกข้าวพื้นที่แบบพื้นที่น้อยนะครับพื้นที่ตรงนี้14 คูณ 14 เมตรประมาณนี้นะครับ ว่าข้าว1กิโลเนี่ยมันจะเพิ่มเติม มากขึ้นอีกกี่เท่า ก็จะติดตามไปเรื่อยๆจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งบ๊ายบายสวัสดีครับ